สวัสดีครับ กับผมนายวรวิทย์ มิทราวงศ์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ขอนำเรียนประวัติและผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน รอบการประเมินครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ดังนี้ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2510 จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ณ โรงเรียนบ้านบ่อบึง จังหวัดยโสธร บรรจุแต่งตั้งเป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 16 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 202 คน ผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวางแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีองค์ประกอบที่ครบถ้วน และสามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติได้จริง 1.3 การพัฒนาการกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและนำผลไปใช้ แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ตามระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้ามีการบริหารกิจการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรม ทางการบริหารเชิงรุก และมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการบริหารงาน 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งเสริมต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผล ใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง ผลลัพธ์การพัฒนา ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา 2564 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละ 3 จากปีการศึกษา 2563 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง ได้พัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูไปใช้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 1. ความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาด้านผู้เรียน 1.1 นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด อย่างมีประสิทธิภาพและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะ มีทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียนตามค่าเป้าหมาย 1.2 นักเรียนร้อยละ 100 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และเข้ารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 1.3 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานร้อยละ 100 และมีผลการทดสอบรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ 1.4 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอล PA Arena Cup ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 15 2. ความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 2.1 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา100% ได้รับการอบรม และพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง 2.2 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 90 จัดทำรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียน แผนการกิจกรรมการเรียนรู้ บันทึกหลังแผน รายงานการใช้สื่อ พัฒนาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา การใช้เครื่องมือวัดผลประเมินผลเป็นประจำและต่อเนื่อง 2.3 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 20 ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติประจำปี 2565 3. ความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา 3.1 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 15 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 3.2 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา 3.3 เป็นวิทยากรโครงการอบรม การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงเรียนอนุบาลดงน้อย 3.4 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตัดสินกีฬาฟุตบอล ในการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 15 3.5 ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น 3.6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน 3.7 ได้รับการยกย่องเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครูประจำปี 2565 3.8 ได้รับรางวัลโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี พศ 2564 3.9 ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้มีผลงานดีเด่น ด้านการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 4. ความสำเร็จการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านการบริหารสถานศึกษา 4.1 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดการบริหารการจัดการสถานศึกษา ยอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดกลาง โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ด้านการบริหารจัดการ 4.2 ได้รับรางวัลดีเยี่ยม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ 2 ดาว 4.3 ได้รับการเป็นหน่วยงานเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม 4.4 ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4.5 ผ่านการตรวจสอบการบริหารงบประมาณของสถานศึกษาตามแผนการตรวจสอบภายใน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. ข้าพเจ้ามีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. ข้าพเจ้ามีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. ข้าพเจ้ามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ 7. ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. ข้าพเจ้าเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ข้าพเจ้ายึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 10. ข้าพเจ้ามีวินัยและการรักษาวินัย กระผม นายวรวิทย์ มิทราวงศ์ ขอขอบคุณครับ